สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับคลิปคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปหาหน่อไม้นะครับก็ไม่รู้ว่า หน่อไม้จะมีหรือเปล่านะครับเป็นหน่อไม้ ทางบ้านเขาเรียกว่าหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับเพราะว่า กอไผ่กอนี้เลี้ยงมานานแล้วนะครับก็ตั้งแต่ผมยังเล็กนะครับกอไผ่กอนี้ตั้งแต่ผมยังเล็กอยู่ ก็ ยังเหลืออยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเรา จะไปหากันเลยนะครับก็ แม่ บอกว่าให้ หามาให้นะครับหาไปให้ก็ เดี๋ยวจะไปหานะครับความจริงตอนนี้ผมต้องขึ้นบ้านแล้วครับแต่ตอนนี้ ต้องไปหา หน่อไม้ก่อนนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไปหานะครับ โอเคเดี๋ยว ไปกันเลยนะครับ อ๋อเดี๋ยวครับลืมบอกนะครับว่า ผมได้ปลูก มะยงชิดนะครับ ปลูกปลูกมะยงชิดแล้วนะครับก็มาดู ก็มาดูกันนะครับ นี่ครับเป็นมะยงชิดนะครับ นี่ต้นหนึ่งนะครับแล้วก็นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นสองต้นนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งก็เป็นสามต้นนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งก็เป็นสี่ต้นนะครับ แล้วก็นี่อีกต้นหนึ่งนะครับก็เป็น ห้าต้น นะครับก็ปลูกไว้ห้าต้นนะครับ แล้วยังมีอีกที่ไปตอนไว้ก็เหลือประมาณสี่ ต้นนะครับก็เห็น คุณแม่แต๋วนะครับมาบอกว่าตายไปต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวว่าจะไปตอน ไว้อีกนะครับก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวดูว่าอันนี้ จะติดหรือเปล่านะครับรากจะติดหรือเปล่านะครับ ก็มาดูก่อนนะครับ แล้วก็จะไปตอนเพิ่มอีกนะครับ ไปตอน ไปตอนมะยงชิดเพิ่มอีกนะครับสักประมาณอีกสองสามต้นนะครับ ก็รอดูชุดนี้ก่อนนะครับว่าจะ รอดกี่ต้นนะครับ อ้าวลืมลืมนะครับลืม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  ลืม เสียบนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามี หน่อไม้หรือเปล่านะครับ โอเค รู้สึกว่าอยากกินต้มหน่อไม้นะครับต้มหน่อไม้กับน้ำพริกกะปินะครับ เดี๋ยว มาดูกันนะครับว่าจะได้ สักหน่อสองหน่อสามหน่อหรือเปล่านะครับ นี่ครับเขาเรียกหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ เขาเลี้ยงมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมี หน่อไม้หรือเปล่านะครับนี่ นี่ครับมาช้าไปครับ หน่อใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูอีกก่อนครับว่าจะมี หรือเปล่า ส่วนมากจะออกทางนู้นนะครับ เยอะ ก็ เอาไม่ได้นะครับมัน รกยังไงไม่รู้นะครับ เข้าไปไม่ถึงก็เลย ออกเอ่ยขึ้นเป็นต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูทางอื่นนะครับ ตรงนี้ก่อน มีไหมมีไหม ไม่มีไม่มี ครับเจอแล้วครับ เจอหนึ่งหน่ออาจจะเป็นตานะครับเป็นตามัน ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับเดี๋ยวดูก่อนว่า จะมีอีกหรือเปล่า อ้าวนี่ครับ ว้าวสองสามหน่อสี่หน่อนะครับ จะตั้งกล้องยังไงเนาะ โอ้โห นี่ครับ เยอะเลย โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเสียมก่อนนะครับมาขุด ว้าว เยอะเลย อันนี้เรามีไหมอ้าวอันนี้ก็มีครับ นี่ เดี๋ยวจะขุดเอาอันนี้ก่อนนะครับเอาเยอะๆครับวันนี้ เห็นไหมครับอยู่นี่หน่อนึงนะครับ
Oh my god.
อ๋อ รดน้ำครับเดี๋ยวหาอะไรมาเกี่ยวเอาก่อนนะครับ ได้แล้วครับ หนึ่งหน่อ นี่อีกหน่อหนึ่งครับ โอเคครับก็ได้ สามหน่อแล้วนะครับก็ เจ้าอีกหน่อหนึ่งนะครับก็เห็นอยู่นะครับ อยู่ ข้างบนนะครับ หน่อไม้นี่จะมีหนามนะครับกอไผ่แบบนี้จะมีหนาม หนามเยอะมาก เวลาเอาก็ต้องระมัดระวังนะครับ ดูหนาม หนามทั้งนั้นครับ นี่นะครับ อีกหน่อหนึ่ง หน่อไม่ใหญ่ครับ ก็ได้หน่อนี้หน่อใหญ่หน่อหนึ่งก็ สบายแล้วครับ นี่ครับหน่อหนึ่ง แล้วก็ข้างในครับอีกหน่อหนึ่ง ว้าว ครับอีกหน่อหนึ่ง นี่อีกหน่อหนึ่งนะครับ นะครับก็ได้หลายหน่ออยู่นะครับ หนึ่งหน่อนี้หน่อเล็กก็กินได้ สองหน่อ สามหน่อ สี่หน่อ ห้าหน่อ หกหน่อ เจ็ดหน่อใหญ่ๆ โอเคครับพอครับแค่นี้ เดี๋ยวโดนแม่บ่นอีกคอยดู ดีครับไม่มีหนาม ออกไปหมดไปเนี่ย เหงื่อแตกเลยครับ กว่าจะได้กินแต่ละหน่อก็ไม่ได้ง่ายๆนะครับ ก็ จะปิดคลิปแล้วนะครับ ก็ได้ หน่อใหญ่ๆสองหน่อนะครับ หน่อใหญ่ๆงามนะครับสองหน่อ ก็ เฉพาะสองหน่อนี้ก็พอกินแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเอาไว้ ให้คุณแม่นะครับ ต้มไว้ทำน้ำพริกกะปิกินนะครับ แล้วก็ หน่อเนี้ยทำกินก็อิ่มแล้วนะครับ ในเฉพาะแกงนะครับ ก็อิ่มแล้ว ก็ที่เหลือก็คงจะเอาต้มไว้ทำ น้ำพริกกินนะครับ ต้มให้จืดๆหรือว่าต้มต้มให้มันหวานนะครับ ให้หน่อไม้อ่อนๆนะครับ เหมือนที่เขาต้มกินกันตามตลาดเอ้ยต้มขายต้มมาขายตามตลาดนะครับ ก็ เดี๋ยว นี่ครับ หมดจากปลาก็หาหน่อไม้นะครับ ซึ่งไม่ได้ไปหาไกลเลยนะครับ ก็ หาอยู่ตามสวนนี่แหละครับ ไม่ได้ไป ตาม ที่ที่ ตามบนภูบนเขานะครับ เผลอๆเห็ด โคน อาจจะออกอีกนะครับ เดี๋ยว รอดูกันนะครับ โอเค ก็ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็ ฝากกด subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับเพื่อนเก่านะครับ ก็ ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ ก็จะทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะครับ แล้วก็จะทำคลิปให้ดีๆขึ้นต่อๆไปนะครับ ก็ สวนก็ อย่างที่ว่านะครับ ก็ เสร็จเกือบ เกินครึ่งแล้วนะครับ เสร็จไม่ใช่เกือบเกินครึ่งเกินครึ่งแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ ทางฝั่งนี้นะครับ ก็จะ ทำเสร็จหมดแล้วก็จะทำเป็น กลับมาทำกระต๊อบนะครับ หรือว่าทำ ที่ที่ไว้ทำงานนะครับ ก็โอเค ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากหนังขายยานะครับผม <laughs> โอเคฝากให้เพื่อนๆนะครับ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ เหงื่อเข้าตาครับ โอเค ก็ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ร้อนมากๆครับ ปิดคลิปตาเดียว โอ้ยแสบ แสบมากๆ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากผมตั้มพากินพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม นี่ครับหน่อไม้ หน่อสวยๆงามๆนะครับ หน่อใหญ่ๆนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ